กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับ Channel jojoE GamerTV นะครับผม แล้ววันนี้เรา นี่มี FC มายืนด้วยครับผม วันนี้เราจะพามาดู อาชีพเก็บสาหร่ายนะครับ ก็ นี่นะฮะจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม นี่ตรงชายหาด ตรงนี้นี่ ใครไม่รู้ก็กด GPS ดูได้ครับผม นะครับ ก็ มาสมัครตรงนี้นะครับผม อย่าลืมกดออกงานก่อนนะครับ ถ้ายังติดสมัครงานไว้อยู่ slash ออกงานนะครับ ก็ แล้วก็กด Y สมัครตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแพ็คตรงนี้นะ แต่ว่าต้องไปเก็บก่อนนะครับ นี่จุดแพ็ค ไปครับ ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ผมว่าหาเงินเขียวได้ไว ไวมาก ถ้าขยันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เรือไปเก็บสาหร่ายที่กลางน้ำนะครับ ใครไม่มีเรือก็ต้องว่ายน้ำเอาครับ เดี๋ยว รอคนละครับ นี่นะครับ มาถึงแล้วเราก็ กด Y เพื่อเก็บนะฮะ ครับ ครบ 40 แล้วนะครับ แล้วเราก็ไปแพ็คครับผม นี่นะครับ จุดแพ็ค วันนี้มีพรรคพวกมา ทำด้วยนะครับ 4-5 คน ครับหลังจากแพ็คเสร็จเราก็จะได้มา 20 นะ แล้วก็ได้ EXP 3 ได้คอย 5 ก็ได้เงินดี ได้คอยได้ EXP นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปจุดขายครับ ครับเราก็มาถึงจุดขายแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามา ทดลองขายกัน <coughs> เดี๋ยวลองขายหนึ่งอันดูนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ นี่ฮะเราได้มา100นะครับ ก็เดี๋ยว มาลองดูกันว่าเรามีเท่าไหร่ เหมือนเดิมครับกดที่กระเป๋าอาชีพนะฮะ เรามีสาหร่ายอยู่839แพ็คครับ นี่ฮะ ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวครับ ได้100ก็จริงนะครับแต่ว่า เราสามารถทำได้ไว มันก็เลยทำให้เรา รวยเร็วครับผม ก็ยังไงก็ฝากเซิร์ฟ Long Life ไว้กันด้วยนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับไปโหลดกันได้ครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอาชีพอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ